นี่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับสวัสดียามเย็นครับผมนะครับ มาติดตามภารกิจนะครับ ของ เด็กก้า500หรือว่าซีรีส์500นะครับเป็นซีรีส์500นะครับที่มาทำการเจาะนะครับหรือว่าลงเสา ตรงนี้ครับ ติดครับผมดินโหลมครับ แผ่นเพจเยอะครับแผ่นเพจเยอะก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รองล้อหน้าหรือเปล่าครับ น่าจะรองล้อหน้า มันหัวทิ่มลงฮะ หัวทิ่มลงไม่ไปนะครับ นี่ครับ ภารกิจเอารถออกจาก ตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะออก ได้ง่ายไหม ต้องพิจารณาดูดีๆครับ ฝั่งนี้ล้อลอยฮะล้อลอยเสร็จแล้วก็จะวางลงเนี่ยคือ แผ่นเพจนี่ ต้องอยู่บนแผ่นเพจครับล้อหน้า หรือว่าแผ่นเหล็ก ที่รองฮะ เอากระบะไปทำยังไงครับ เอากระบะมาช่วยดึงยังไง วินาทีครับใช้รถกระบะช่วยดึงรถเครนครับ ช่วยดึงแบบไหนเรา ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เอาตัวเจาะขึ้นมาแล้วครับ ปล่อยตึงๆมาเลยครับ โอ้ยเฮ้ยจุ๊บ จมล้อหน้า โอ้แรงมากครับ กระบะแรงมาก <laughs> ไม่เป็นไรครับตัวนี้ โอ้รถกระบะแรงมากครับโอ้ยสุดยอดเลย รถแรงมากเลยโตโยต้านะ วีโก้ครับผม นะครับ โอ้แรงจัดประหลัดบอกครับ อ่ะ รอบสองครับผม นี่ถ้าไม่จม ถ้าไม่จมล้อหน้า โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดล้อหน้าครับเดี๋ยว นะครับมีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับก็ นี่เลยนะครับ ต้องช่วยนะครับโอ้ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้อง ใช้ตัวงัด นะครับ ใช้ตัวงัดช่วยนะเดี๋ยวล้อหน้าลอยก่อนแล้วก็รองนะครับ นี่ครับค้ำลงครับผม ค้ำลงให้ล้อหน้ามันลอยจะลอยไหมครับค้ำแค่นั้น แล้วก็ใช้ตัวกดหน้าไหม ลอยล้อหลังอะ ล้อหน้าจมอะ ครับตูดไว้ก่อนครับ อ่ะลองดีดล้อหลังครับผม เป็นโฟวินนะครับคันนี้ถึงว่าแรงจัดครับผม ทั้งใช้รถโฟวินดึงแล้วก็ใช้ ตัวเจาะนะฮะช่วยดันท้ายครับ อ่ะแล้วก็ดีดล้อหน้าลอยแล้วฮะ ดีดล้อหน้าลอย อาจจะให้ลอยพอดีครับถ้าลอย สูงมากเดี๋ยวฝั่งโน้นจมอีกครับ อ๋อ นี่ครับดันหัวรถขึ้นครับ อุ้ยยุบเลยครับ ลงวืบเลยครับ มันลงวืบเลยครับต้องหาอะไรที่ค้ำไว้ครับ นะฮะนี่ฮะผม ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยต้องเอาตัวนั้นหนุนขึ้นแล้วก็ยกล้อหน้าออกแล้วก็หาอะไรรอง นะครับได้แล้วนะครับ จังหวะ จะได้กันไหมครับสำหรับ แต่ก็เครื่องช่วยทุ่นแรงเยอะฮะเดี๋ยวรอดูครับคลิปหน้าครับ จะว่าจะออกได้แค่ไหนครับผม